สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำในส่วนของคลิป random นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆค่ะ กับหัวข้อ random ในวันนี้นะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อ ข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเจ็ดวันนะคะ ซึ่งเป็นคลิป random ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ เพื่อนๆสามารถ คลิกหรือว่าเปิดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ จะเข้ามาฟังช่วงไหนเวลาไหนนะคะ ก็นับไปอีกเจ็ดวันเลยนะคะ จะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้กับแอดมินนะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์นะคะ ส่วนคิวโทรเนี่ยก็จะมี fix เวลาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะทักไปขอรายละเอียดได้นะคะสำหรับใครที่สนใจจะดูดวงเนาะ แล้วก็ใครที่สนใจกำยานหอมบูชาเทพ สนใจแผ่นทอง สนใจตะกรุดหรือน้องแหวนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเพจนะคะ สำหรับคนที่สนใจกำยานนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นกฤษณานะคะ หอมมากนะคะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถที่จะแคปรูปนะคะ ไปสอบถามได้นะคะ เอาไว้จุดบูชานะ อ, องค์เทพนะคะ พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี แม่อุมา แม่ทุรคา แม่กาลีได้เลยนะคะ หรือองค์พ่อศิวะได้นะคะ กลิ่นกำยานเนี่ยหอมมาก แล้วก็เนื้อกำยานละเอียดมากนะคะ รุ่นนี้นะ ใครสนใจก็สามารถแคปรูปนะคะ ไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีน้อง น้องแหวนนะคะ แล้วก็น้องตะกรุดรุ่นต่างๆนะคะ รุ่นนี้ที่ใบเตยใส่อยู่ก็จะเป็นน้องเขียวไหมทองค่ะ แล้วก็จะมีโอมนะคะ โอมนพเก้าแล้วก็ช่อมะกอกนะคะ ก็จะเสริมเรื่องของชัยชนะ เสริมเรื่องความสำเร็จ อันนี้เสริมเรื่องการเงินการทองนะคะ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นในส่วนของจี้สาริกานะคะ เมตตามหานิยมเสริมพลังงานหินดีๆนะคะ มีหยกขาว มีลาบราดอไรต์หินสร้างสมาธิอเมทิสลดความเครียดนะคะ tiger eye เสริมเมตตามหานิยมการเงินการทองได้ด้วยนะคะ สาริกาก็เสริมเสน่ห์นะ อันนี้ว่างอีกหนึ่งเส้นสำหรับคนที่สนใจก็สอบถามสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ปู่พญานาคนะคะ ปู่พญานาคนะคะ เรียกทรัพย์เบิกเบิกทรัพย์รับโชคนะคะสองรุ่นที่เอาให้ดูเมื่อกี้สองเก้าเก้าจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้ท้าวเวสสุวรรณนะคะที่ เป็นโปรโมชั่นสองเก้าเก้าเนาะ ส่วนรุ่นนี้ออกแบบพิเศษนะคะ อยู่ที่สามเก้าเก้าค่ะ ใครสนใจก็แคปรูปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้หน้าเกี้ยว รุ่นนี้สามเก้าเก้านะคะ หน้าเกี้ยวฮาวไลท์แล้วก็ amethyst นะคะหยกขาว รวมพลังงานหินดีๆนะคะ เสริมสติปัญญาลดความเครียด แล้วก็สร้างในส่วนของ เมตตามหาเสน่ห์ได้ด้วยนะคะ โอเค โฆษณาไปยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยดีกว่าเนาะกับข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีกเจ็ดวันนะคะ ใช้วิจารณญาณ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีกเจ็ดวัน จะเป็นเรื่องอะไรไปดูกันเลย ขอดูสิบใบเนาะ แม่หมอ เออนะ มือสั่นทีเดียวนะคะ หยิบไพ่เดี๋ยวมือสั่นทีเดียว ขึ้นมาเป็นเจ็ดดาบค่ะ ขึ้นมาเป็นอัศวินถ้วยนะคะ เอ๊ยยังไงเนาะ Knight of Pentacles ค่ะ โอ้โห Wheel of Fortune นะคะ สิบดาบ โอเค หนึ่งถ้วย The Tower King เหรียญแล้วก็ Queen of Pentacles ต้องระวังอะไรก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะ Three of Pentacles ข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเจ็ดวันเนาะ สิ่งที่ข้อควรระวังแรกเลยที่เราต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงเจ็ดวันที่จะถึงเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวได้ อันนี้ต้องระวังนิดนึง แล้วก็คำพูดหรือการสื่อสารบางคำบางอย่างเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะนะคะ เพราะว่าบางประโยคบางคำเนี่ยคนจะเอาไปพูดต่อแล้วก็จะตีความความหมายไปในทางลบ แล้วก็เหมือนจะดึงเราไปในวงสนทนาที่มันไม่ดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยใบเตยมองว่าการสื่อสารหรือการใช้คำพูดเนี่ยถ้าเราระวังได้เลี่ยงที่จะพูดถึงบุคคลที่สามได้ก็เลี่ยงไปซะ จะได้แบบเกิดประโยชน์กับเราเองนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องความใจร้อนหุนหันพลันแล่นหรืออารมณ์กลุ่นกลุ่นอารมณ์ปะทะปะทะบางอย่างนะคะ ที่มันจะแบบว่าพร้อมที่จะระเบิดออกมานะคะ มันอาจจะเป็นความอึดอัดใจความอัดอั้นตันใจต่างๆ ที่เราสะสมมานานแล้วมันถึงเวลาที่มันอาจจะต้องดีท็อกออกระบายออกอ่ะมันถึงเวลาที่จะต้อง เคลียร์พลังงานนั้นทิ้งไปก็ได้ เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยคือระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็ระวังเรื่องการสื่อสารแล้วก็เรื่องสุขภาพ ส่วนในเรื่องของการเงินใบเตยมองว่าไม่ติดไม่ขัดอะไรไม่มีปัญหาอะไรในเจ็ดวันที่จะถึงนี้ ค่อนข้างที่จะดีด้วยซ้ำในเรื่องของการเงิน กรณีมีหนี้สินดีไม่ดีบางท่านเนี่ยมีเงินก้อนไปปิดหนี้ปิดสิน ขอสินเชื่อไปเนี่ยอนุมัติเร็วนะคะ ได้เงินเร็วหรือได้ยินข่าวดีหรือได้รับข่าวดีเร็วในเรื่องของการเงิน ไม่น่าเชื่อนะคะว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมาแบบดีแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันคือมันไม่คิดไม่คาดฝันมาก่อนว่าเฮ้ยแบบสภาพคล่องทางการเงินเราจะดีขึ้นขนาดนี้ก่อนหน้านี้บางคนอาจจะแบบรู้สึกอึดอัดในเรื่องของการเงินนะคะ แบบรู้สึกว่าโหรายจ่ายมันเยอะมากๆเลยค่ะใบเตยแทบจะ แทบจะมองไม่เห็นทางออกเลยในเรื่องการเงินเนี่ยคือไพ่ที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินมันขึ้นมาเยอะมาก อันนี้คือ Queen of Pentacles อันนี้คือเก้าเหรียญซึ่งเป็นสภาพไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินที่ดีอย่างนี้ดีกว่าอะแล้วก็มีใบเนี้ย อันนี้คือดีนะ อันนี้คือ the best ใช่ไหมคะ the best ในเรื่องของการเงินก็จะมีอีกใบหนึ่งคือสิบเหรียญที่เป็นที่หนึ่งเรื่องของการเงิน แต่ว่าของเราเนี่ยได้ King เหรียญแล้วก็เก้าเหรียญมันก็ลอง best ลงมาเออมันเป็นมันเป็นลองลองลงมาเออก็ยังอยู่ใน อยู่ในหนึ่งในสามอะที่เป็นไพ่ที่ดีเรื่องการเงินอยู่แล้วก็ใบเนี้ยนะคะ ก็ไม่ได้บ๊วยนะเรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะ อยู่ในจุดที่ ไม่คิดมาก่อนว่าจะหาเงินก้อนทันเวลา หรืออ่าบางคนเนี่ยไม่คิดว่าจะได้เงินก้อนนี้มานะคะ มันอาจจะมีเงินแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเข้ามา มีเงินพิเศษเข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบอูยิ้มได้สบายใจมากขึ้นเรื่องการเงิน บางคนเนี่ยมีโอกาสนะคะ แบบในเวลาไม่ถึงเดือนอะมีโอกาสโปะหนี้โปะสินบางก้อนได้ คือมันอาจจะไม่ได้แบบว่าคล่องทีเดียวแต่ว่ามันมันมีช่องทางนะในอีกเจ็ดวันนี้ ที่เป็นข่าวดีๆเลย คือยกให้เป็น the best ในในเจ็ดวันนี้คือเรื่องการเงิน เป็นเงินพิเศษไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะได้ หรือเป็นเงินที่คุณอาจจะไปขอสินเชื่อมาก็ได้ หรือว่าเป็นเงินที่คุณไปขอความช่วยเหลือมาก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเงินจาก ความสามารถความพยายามของคุณจากการที่คุณบุกเบิก ตั้ง รากฐานตั้งความมั่นคงให้กับตัวเองได้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ คุณจะสบายใจเรื่องการเงินมากขึ้นนะ อาจจะเคลียร์หนี้สินบางอย่างได้ด้วย แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะใช้เงินก้อนส่วนนี้ไปสร้างบ้านไป หรือคุณอาจจะขอสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถก็ได้ ซึ่งก็น่าจะไม่ได้ติดไม่ได้ขัดอะไรนะคะ ค่อนข้างจะดีด้วยซ้ำแล้วก็บางคนเนี่ยในอีกเจ็ดวันอาจจะ plan ที่จะเหมือนกับลาออกหรือโยกย้าย หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน หรือว่าความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ อาจจะมีการจบ ความสัมพันธ์เก่าเพื่อเริ่มความสัมพันธ์ใหม่หรือว่าทิ้งตัวตนเก่าของเราเอาไว้แล้วเริ่มเป็นเราในเวอร์ชันใหม่ที่เข้มแข็งแล้วก็แกร่งขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามันมีไพ่ของการ transformation มันมันมันประติดประต่อกันอย่างเงี้ยนะ ใบเนี้ยใบเนี้ยใบเนี้ยนะคะ อาจจะมีการ transformation ไม่เอาแล้วฉันคนเก่าฉันที่มีแต่น้ำตาฉันที่มีแต่ความทุกข์ความโศกไม่เอาแล้วปิดสวิตช์ไม่รับทุกช่องทางรับสิ่งใหม่ๆรับเรื่องใหม่ๆกลายเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งและสดใสมากกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นในภาพรวมใบเตยมองว่าตัวคุณเนี่ยในอีกเจ็ดวันจะเริ่มกลับมารักกลับมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นออกกำลังกายเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์และที่สำคัญนะคะตัวคุณยังรู้จักเลือกคบคนเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองคัดสรรสิ่งดีๆให้ตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบชัดเจนมากๆนะคะก็ข้อควรระวังใบเตยพูดไปแล้วส่วนเรื่องดีๆใบเตยก็พูดไปแล้วเด่นที่สุดคือเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ว่าฟังการพยากรณ์หรือฟังไพ่อย่างเดียวแล้วมันจะบังเกิดทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับการจุดประกายให้กับตัวเองหรือนะคะเราเนี่ยเริ่มลงมือทำหรือยังนะคะเราจะไม่รอคอยโชคชะตารอฟ้ารอฝนรอดินฟ้าอากาศรอให้ดวงดาวโยกดวงดาวย้ายหรือรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีคนหยิบยื่นมาให้ไม่ต้องรอค่ะคุณเริ่มต้นได้ณบัดนี้นะคะวินาทีนี้เป็นต้นไปเริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วมันมีแนวโน้มมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเราจะไม่รอคอยรอคอยรอคอยอะไรทั้งนั้นเริ่มต้นใหม่นะคะกลายเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพยากรณ์การอ่านไพ่ในวันนี้เป็นแค่สื่อบางอย่างที่จะไปจุดประกายให้คุณเนี่ยเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณสำเร็จได้ทันทีคุณเริ่มต้นได้ทันทีตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปความสำเร็จความมั่นคงรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้คนอื่นมาบังคับบงการควบคุมคุณให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชันที่คุณอยากจะเป็นทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำคัดสรรสิ่งดีๆให้กับตัวเองซะนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำแล้วก็ไกด์คุณในวันนี้นะคะ โอ้โหเข้มข้นนะเนี่ย มาเบาๆนะจริงๆอีก สองนาทีคือไปทำงานนะคะ ก็จัดเต็มให้นะคะก็จัดเต็มให้ถึงจะเป็นแรนดอมเนี่ยก็เป็นคลิปที่ตั้งใจทำให้เป็นพิเศษนะคะ จัดเต็มให้อยู่แล้ว กาลียันตรา เป็นยันของพระแม่กาลีหรือเปล่าคะเป็นเรื่องของการคุ้มครองคุ้มครองนะคะใครที่นับถือพระแม่กาลีแม่ทุลคาแม่อุมาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายเทพเนาะคุณได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดคุณร้องขออะไรท่านเอาไว้นะคะร้องขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้คุณได้รับการคุ้มครองปกปักรักษานะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยให้ให้รู้สึกปลอดภัยได้เลยนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากนะคะว่า การคุ้มครองการปกป้องคุ้มภัยการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเกิดขึ้นแล้วคุณดูดีขึ้นคุณดูสวยสวยขึ้นคุณดูหล่อขึ้นคุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นให้รักในรูปร่างหน้าตาบุคลิกทางกายภาพของคุณรักความคิดรักทัศนคติของตัวเองนะคะแล้วมันจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเองเนาะแล้วก็ไพ่ภูวเนศวารีนะคะไพ่ภูวเนศวารีเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความยั่งยืนเสียงหรือการเริ่มต้นใหม่การสร้างสรรค์การได้รับความช่วยเหลือศิลปะการเติมเต็มความเท่าเทียมเป็นเทพีเอ่อเป็นเทพนะคะ พระแม่สรัสวดีก็ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องของ เทพีแห่งเสียงดนตรีหรือความรู้การรักษาอำนาจทางจิตนะคะการบำบัดโดยใช้เสียงสิ่งที่มีอิทธิพลในชีวิตก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ของศาสตร์และศิลป์นะคะที่ไปเรียนอะไรไปทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะใครที่อยู่ในวัยศึกษาวัยเรียนเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะคะเรียนแล้วก็ได้คะแนนดีสอบก็ได้คะแนนดีไปสอบแข่งขันก็มีรายชื่อนะคะห้อยแขวนอยู่ในบัญชีนั้นนะคะก็ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้น ทำการบ้านอ่านหนังสือไปให้ดีพระภวตาริ พระ อ่าอะไรนะภวตารินีนะคะภวตารินีก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการหมดกรรมหรือการชดใช้กรรมเพราะฉะนั้นวิบากกรรมต่างๆมันสิ้นสุดลงแล้วมันหมดไปแล้วนะคะขอให้คุณเนี่ยมีความสุขได้แล้วอนุญาตให้ตัวเองยิ้มอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้แล้วนะคะวันนี้เรารับพลังงานความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะรับข่าวดีในอีกเจ็ดวันด้วยการพิมพ์สิบเก้า สิบเก้าแล้วก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข เจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะก็ขอให้มีความสุขชุ่มฉ่ำหัวใจในทุกๆวันหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะขอบคุณค่ะ